สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ พบกับครูพรชนกยิ้มแย้มค่ะ เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของคำยืมภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทย ในหัวข้อคำภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยค่ะ และนักเรียนเนี่ยเมื่อเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถจำแนกและใช้คำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยได้นั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าเกมปริศนาจิ๊กซอว์ภาพนี้ที่นักเรียนเห็น นักเรียนลองมาทายนะคะว่า จิ๊กซอว์ภาพภายใต้ป้ายหมายเลขเหล่านี้คือรูปอะไรเดี๋ยวครูให้ดูนะคะ คือมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลือกมาเลยค่ะ แต่ตอนนี้ถ้านักเรียนเลือกเนี่ย ครูเลือกแทนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ครูเลือกหมายเลข5ละกัน ครูอยากรู้ว่าตรงกลางเนี่ยมันน่าจะเจอคำตอบเลย โอ้โห มีคำตอบแล้วนะคะ มีทั้งผัก มีทั้ง น่าจะเป็นลูกชิ้นนะคะ ทีนี้เราเริ่มใกล้เป้าหมายแล้วใช่ไหมคะ จุดหมายแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ในเมื่อเราเห็น เนื้อสัตว์ลูกชิ้น เราเปิดหมายเลข4แล้วกันค่ะ เราเริ่มจากตรงกลางนะคะ อ๋อ เห็นลูกชิ้นหลายลูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำตอบเนี่ยมีในใจนักเรียนแล้วแหละ บางคนตอบแล้วนะคะ พิซซ่าไม่ใช่นะคะ มีลูกชิ้น เรามาดูต่อค่ะ ในเมื่อเราเปิดตรงกลางแล้ว ไปตรงกลางต่อเลยค่ะ หมายเลข6ค่ะ มีทั้งเส้น ทั้งลูกชิ้น ทั้งผัก ทุกคนตอบได้แน่นอนแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเฉลยในส่วนของป้ายที่ปิดไว้เลยค่ะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสำเนียงเนี่ยมีความ ที่เรียกว่าเป็นลักษณะของคำที่เรียนคุ้นเคยบ้างไหม คิดไว้ในใจก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะ ปริศนาจิ๊กซอว์ภาพต่อมาค่ะ ทีนี้เนี่ยเราเลือกจากตรงกลางไปแล้วใช่ไหมคะ ลองมาเล่นในส่วนขอบบ้างดีกว่านะคะ เหมือนพิซซ่าค่ะ เริ่มจากขอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาหมายเลข1ละกันค่ะ โอ้โห เหมือนเห็นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ชัด ลองทายดูก่อน นักเรียนลองทายดูนะคะ แต่ครูขอทายด้วยนะ เพราะว่ามันน่าสนใจเหมือนกัน สีดำๆอย่างเงี้ย แล้วภาษา แปลกๆ เหมือนที่ครูพูดมาเมื่อสักครู่ อันนี้ก็น่าจะเป็น สีดำน่าจะเป็น ยางลบไหมอ่ะไม่ใช่ถ้างั้นลองเปิดอันอื่นดูดูไม่ใกล้เคียงเนอะยางลบอ่ะลองเริ่มจาก ภาพที่2ละกันค่อยๆไล่ไปเหมือนค่อยๆเรียนรู้ไป โอ้โห พอจะมองออกแล้วนะคะ นักเรียนมองออกไหม ครูมองไม่ออกค่ะต้องเปิดอีกค่ะ ขอเปิดอีกนะคะหมายเลข3ค่ะ โอ้โหเปิดมา ค่อนบนแล้วอะ ครู ก็ยังทายไม่ออกเพราะฉะนั้นขอเปิดตรงกลางอีกหมายเลข5ค่ะ คราวนี้ครูว่าทุกคนตอบได้แล้วค่ะครูก็ตอบได้เพราะฉะนั้นเราเฉลยคำตอบกันเลยค่ะนั่นก็คือคำว่าเฉาก๊วยนั่นเองเมื่อกี้เป็นอาหารนะคะตอนนี้เป็นขนมแล้วครูใช้คำว่าเมื่อกี้ด้วยนะคะรู้สึกว่าเสียงมันจะขึ้นลงคล้ายกันใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะภาษาจีนนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ คำถามชวนคิดค่ะคำถามชวนคิดเนี่ย ถามจากการที่เราดูจิ๊กซอว์เมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าคำภาษาจีนเข้ามาในภาษาไทยได้อย่างไร ตอบพร้อมๆกับครูก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าซับซ้อนเกินไปไม่ใกล้เคียงชีวิตหนูไม่ใช่คนจีนหนูเป็นคนไทยหนูจะเป็นคนชาติใดก็แล้วแต่ไม่มีผลค่ะเพราะว่าครูจะ ตอบให้หนูได้รู้นะคะว่าทำไมคำจีนเนี่ยเข้ามาในภาษาไทยได้อย่างไรเข้ามาเหมือนภาษาอื่นๆนั่นแหละค่ะก็คือการค้านะคะอพยพถิ่นฐานนะคะหรือการศึกษาหรือวัฒนธรรมอื่นๆมาประกอบกันที่ทำให้ภาษาจีนเนี่ยเข้ามาในภาษาไทยนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นการอพยพถิ่นฐานเคยดูละครไหมคะที่มีการโล้สำเภาอะค่ะจากเมืองจีนอพยพถิ่นฐานมาอยู่ประเทศไทยอะค่ะซึ่งสมัยนั้นอาจจะเรียกแผ่นดินสยามนั่นเองนะคะในส่วนนี้พอมีการอพยพของคนจีนมาก็จะมีการเหมือนกับ รับเอาวัฒนธรรมของการใช้คำของเขาเนี่ยเข้ามานั่นเองนะคะลักษณะของคำภาษาจีนในภาษาไทยค่ะมีคำว่าเจ๊อูกงตีอัวนี้เป็นคำตัวอย่างที่ครูนำมานะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่ามันมีลักษณะอย่างไร คำยืมภาษาจีนมักมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรีหรือจัตวา เห็นจากคำว่าเจ๊ เป็นวรรณยุกต์ตรีนั่นเองนะคะอูเป็นวรรณยุกต์จัตวานะคะกง วรรณยุกต์อะไรคะ จัตวาตีก็จัตวาส่วนอัวนั้นเป็นวรรณยุกต์ตรีนั่นเองค่ะ มาดูต่อค่ะก๋วยเตี๋ยวแปะก๊วยกงเต็กคำพวกนี้ เราคุ้นเคย เรารู้จักแล้วเราก็ใช้นะคะทีนี้เนี่ยคำพวกนี้เนี่ยมีพยัญชนะเป็นอักษรกลางอักษรกลางคืออะไรไก่จิกเด็กเด็กตายบนปากโอ่งคุ้นไหม ถ้าไม่คุ้นลองมาดูนะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอักษรกลางนะคะ ตอเต่าเนี่ยกอไก่กับตอเต่าก็เป็นอักษรกลางแปะก๊วยปอปลากอไก่ก็อักษรกลางกงเต็ก กอไก่ตอเต่าก็เป็นอักษรกลางแต่ที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมีของเดิมก็คือเสียงวรรณยุกต์ตรีกับจัตวาด้วยนั่นเองค่ะ มาดูต่อนะคะ นี่ค่ะเกี๊ยะเจี๊ยะนะคะเป็นคำที่ผสมเสียงสั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นคำยืมภาษาจีนเนี่ยผสมเสียงสั้นคำผสมเนี่ยก็คือผสมด้วยสระเอียนั่นเองค่ะซึ่งคำไทยไม่มีนะคะจะมีในคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ชัดเจนก็คือคำภาษาจีนนี่แหละค่ะเกี๊ยะเจี๊ยะค่ะ ค่ะต่อมาค่ะภาษาไทยกับภาษาจีนนะคะมีเสียงวรรณยุกต์เนี่ยที่กำหนดความหมายนะคะ คำว่าเสียงวรรณยุกต์กำหนดความหมายเหมือนที่ครูเคยอธิบายนะคะก็คือ วรรณยุกต์จีนเนี่ยจะเป็นจัตวากับ ตรีนะคะทีนี้คำไทยก็เป็นลักษณะของคำว่าบอคือคำจีนนะคะบ่อคือคำไทยนะคะ ติ้นหงันคำจีนแต่งงานคำไทยนะคะอย่างเงี้ยตัววรรณยุกต์นะคะจะเป็นตัวกำหนดความหมายของทั้งคำภาษาจีนและคำภาษาไทยค่ะ วิเคราะห์อย่างไรครูจะให้นักเรียนคิดคำยืมภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยคนละหนึ่งคำนะคะแล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่าเพราะเหตุใดคำนั้นจึงเป็นคำยืมที่มาจากคำภาษาจีนนะคะนักเรียนลองคิดไปพร้อมๆกับครูนะคะ หลายคนคิดได้แล้วนะคะคนละหนึ่งคำเท่านั้นค่ะ ครูก็คิดไว้หนึ่งคำเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำของครูสิคะว่าจะตรงกับนักเรียนบางคนไหมหรืออาจจะตรงกับทุกคนก็ได้ลองไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมีชุดที่เป็นชุดยีนนะคะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เรียกชุดยีนเนาะเราเรียกว่าเอี้ยมมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางก็คือออ่างนะคะและมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรีค่ะ สรุปลักษณะของคำภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยค่ะ เรามาดูกันนะคะ มักมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรีหรือจัตวาค่ะที่นักเรียนเห็นจากคำที่ครูยกตัวอย่างนะคะ มักมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางค่ะ มีเสียงวรรณยุกต์กำหนดความหมายของคำหมายถึงว่าเมื่อมีเสียงวรรณยุกต์ความหมายของคำเนี่ยคนละวรรณยุกต์ก็คนละความหมายค่ะ คำที่เป็นผสมสระเสียงสั้น ก็คือสระเอียนั่นเองค่ะ คิดคำตามหมวดค่ะเรามาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนตามหมวดคำต่างๆยังไงไปดูกันเลยค่ะคำที่เกี่ยวกับอาหารและขนมค่ะ อาหารและขนมภาษาจีนนะคะ เอาที่เคยกินก็ได้ค่ะ หรือเอาที่เคยเห็นนะคะ อ่ะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บเย็นตาโฟบะหมี่เฉาก๊วย หลายคนก็คงจะเคยกินแล้วนะคะ คำที่เกี่ยวกับเครือญาติโอ้อันนี้เนี่ย คนที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ยค่ะคนไทยเชื้อสายจีนอาจจะได้เปรียบตรงนี้นะคะแต่ว่าคนไทยอย่างครูเนี่ย ก็ตอบได้นะคะเพราะเคยได้ยิน นี่ค่ะ เจ๊กง เตี่ยเฮียนะคะ เคยเรียกมาหมดแล้วทุกอันเนาะแล้วก็เคยโดนเรียกด้วยนะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะคำที่เกี่ยวกับผักผลไม้ ผักผลไม้คุ้นไหมหลายคนไม่ชอบทานผักน่าจะรู้นะคะว่า มันน่าจะเป็นผักที่นักเรียนชอบหรือไม่ชอบบ้างลองดูค่ะ เกี่ยมชาย ขึ้นฉ่าย ตั้งโอ กุยช่ายเก๊กฮวยบวยค่ะ คำที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ค่ะ ลองคิดดูนะคะเครื่องใช้ที่เป็นภาษาจีนเนี่ย มีอะไรใกล้ตัวนักเรียนบ้างแล้วเคยใช้บ้าง นี่เลยค่ะเก๊ะ เข่งโต๊ะเก้าอี้ ตั๋ว กอเอี๊ยะอังโล บางคนเคยใช้เกือบทุกอันเลยนะแต่ว่าครูเนี่ยเคยใช้แค่บางอันนะคะ คำที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายค่ะ มีอะไรบ้างที่ใกล้ตัวนักเรียนหรือนักเรียนใช้ในชีวิตประจำวัน นี่ค่ะ ขาก๊วยเกี๊ยะ กุยเฮงเอี้ยม อันเนี้ย หลายคนอาจจะไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าเราก็เรียนรู้ไม่เป็นไรค่ะ คำที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของจีนค่ะวัฒนธรรมนะคะลองคิดสิคะว่า เทศกาลต่างๆเนี่ย เรามีวัฒนธรรมอะไรที่เกี่ยวกับจีนบ้าง โอ้หลายคนตอบ ชอบมากเลยเนาะเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับวันหยุดด้วยใช่ไหมคะเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ไม่มีวันหยุดเลยนะคะก็มีงิ้วกงเต็กเซียมซีแซยิดถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันหยุดอะค่ะแต่ว่าคำพวกนี้ค่ะก็มีความเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของแต่ละคนไม่มากก็น้อยนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างภาษาจีนกับภาษาไทยค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะภาษาจีนนะคะเป็นภาษาตระกูลจีนทิเบตนะคะและภาษาไทยล่ะคะมาดูค่ะ ตระกูลไทยนั่นเอง ภาษาจีนนะคะภาษาไทย สังเกตว่าคำที่ยกมาให้เนี่ยเป็นชื่ออาหารใช่ไหมคะภาษาจีนเนี่ยคือซีเซ็กไฉนะคะภาษาไทยก็คือแกงเขียวหวานเราไม่ได้ดูในเรื่องของตัวคำอย่างเดียวนะคะเราดูในเรื่องของ คำที่เป็นคำหลักกับคำขยายนะคะอย่างเช่นของจีนกับของไทยเนี่ยมีลักษณะ ที่เหมือนกันหรือต่างกันคะลองดูค่ะภาษาจีนนะคะเรียงคำโดยคำขยายนะคะอยู่หน้าคำหลักแต่ภาษาไทยอะค่ะ คำหลักอยู่หน้าคำขยายนะคะลองดูนะคะแกงเขียวหวาน ซีเซ็กไฉนะคะ นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์ความเหมือนและความแตกต่างของคำภาษาจีนและคำภาษาไทยนะคะ แล้วสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะคะให้ครูดูนะคะว่าแผนภาพความคิดที่นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์เนี่ยความแตกต่างระหว่างภาษาจีน กับภาษาไทยเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ นี่ค่ะ ลองมาดูนะคะ คำภาษาจีนนะคะเป็นภาษาในตระกูลจีนทิเบตใช่ไหมคะแล้ว เรียงคำโดยใช้คำขยายอยู่หน้าคำหลัก แต่ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาตระกูลไทยนะคะอันนี้คือข้อต่างนะคะ เรียงคำหลักไว้หน้าคำขยายทีนี้ วงกลมตรงกลางที่ซ้อนกันเป็นข้อที่เหมือนกันค่ะ เป็นภาษาคำโดดนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำเมื่อเข้าประโยค มีเสียงวรรณยุกต์กำหนดความหมายของคำ ประกายความคิดพิชิตโจทย์ค่ะครูจะให้โจทย์นักเรียนนะคะแล้วมาร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ อาม่าโทรสั่งเกาเหลากวยจั๊บเย็นตาโฟและโอเลี้ยงมาให้กับหลานของเขาในมื้อกลางวันข้อความนี้มีคำที่มาจากภาษาจีนกี่คำลองดูจากตัวเลือกนะคะจำนวน4ตัวเลือกนะคะว่า จากโจทย์เนี่ยมีคำภาษาจีนกี่คำนับได้เลยค่ะลองนับดูนับพร้อมกับครูก็ได้นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะได้คำตอบแล้วแล้วคำตอบเนี่ยก็น่าจะตรงกับครูเพราะว่านักเรียนเนี่ย น่าจะดูออกจากรูปคำที่เห็นแล้วนะคะ ใช่ค่ะข้อ4ค่ะคือ5คำ ที่มาจากภาษาจีนเริ่มจากคำว่าอาม่า เกาเหลา กวยจั๊บ เย็นตาโฟและคำสุดท้ายโอเลี้ยงค่ะ กิจกรรมไร้สาระค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมไร้สาระที่ครูจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนั้นเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรค่ะ ให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คิดคำยืมที่มาจากภาษาจีนให้ได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนดนะคะแล้วจัดหมวดหมู่ของคำเนี่ยจากนั้นเนี่ยแต่งประโยคจากคำที่รวบรวมได้อย่างน้อย5ประโยคค่ะพร้อมทั้งคิดรูปแบบการนำเสนอให้น่าสนใจค่ะ สำหรับเกณฑ์ในการประเมินการทำกิจกรรมนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะนักเรียนเลือกคำได้ถูกต้องและแต่งประโยคได้อย่างเหมาะสมแค่นี้นักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มจากครูแล้วค่ะตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ ป้าของหนูเป็นคนเก่งท่านส่งพวกเราเรียนจนจบปริญญาตรี นักเรียนช่วยกันจัดโต๊ะและเก้าอี้ให้เป็นระเบียบก่อนกลับบ้านตรงนี้นะคะมีคำภาษาจีนนะคะคือคำว่าป้านะคะโต๊ะเก้าอี้นะคะ ซินแสเสี่ยงซิมซีได้หมายเลข8ซึ่งเป็นเลขมงคลตามความเชื่อตอนนี้ก็มีคำว่าซินแสแล้วก็เซียมซีนะคะ กิจกรรมมือถือไมค์ใส่ใจสื่อสาร เรามาดูนะคะว่ากิจกรรมมือถือไมค์ใส่ใจสื่อสารนั้นเนี่ย เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไร นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอคำภาษาจีนนะคะตามรูปแบบที่เตรียมไว้นะคะโดยอ่านออกเสียงคำและนำเสนอประโยคเพื่อเป็นตัวอย่างการใช้คำที่มาจากภาษาจีนในการสื่อสารค่ะ กิจกรรมภาษาสนุกปลุกไอเดียค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะช่วยกันนำคำที่รวบรวมได้เนี่ยจัดทำเป็นสมุดภาพคำภาษาจีนในภาษาไทยนะคะโดยออกแบบให้สร้างสรรค์และสวยงามแล้วนำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้อ่านนะคะหรือนำไปใช้เนี่ยเป็นสื่อประกอบการเรียนรู้ในห้องสมุดนะคะหรือนำคำภาษาจีนเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นเกมนะคะการเรียนรู้ต่างๆโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการออกแบบเพื่อนำไปให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เรามาเรียนรู้ร่วมกันเรื่องคำภาษาจีนที่ใช้ในภาษาไทยนะคะหวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้คำภาษาจีนและใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ พบกันใหม่ บทเรียนหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ